โอเคครับ เดี๋ยวจะพามัดยางนะ มัดยางแบบง่ายๆนะครับ อันดับแรกก็ยางรัดแกง ใช้ยางรัดแกงได้เลยครับ อันนี้เป็นสายคล้องแมส ปกติเราได้ยางมาแล้วปุ๊บให้เรา mark เส้นนะครับ เอาปากกาขีดเส้นเข้ามาประมาณเซนหนึ่ง จะได้เป็นตำแหน่ง mark ที่หัวง่ามนะครับ แล้วก็เวลามัด ยางเนี่ยให้ให้หู ของยางออกด้านนอกนะครับ มัดแบบนี้นะครับ อ่ะอันดับแรกง่ายๆเลยนะครับ นะ ครับประมาณนี้นะ ก็ แนวเส้นตรงนี้ที่เราวัดเข้าไปเซนหนึ่งครับเอามาแนบที่ ยอดง่ามแบบนี้เลยนะครับ วางให้ได้กึ่งกลางนะครับ ประมาณกึ่งกลาง เมื่อได้กึ่งกลางแล้วเราก็เอายางรัดแกงมานะ ทาบแบบนี้เลยนะครับทาบแบบนี้เลยนะ ปุ๊บนี่นะครับ พอเราวางทาบปุ๊บเราก็จัด จัดให้เส้นตรงนี้มันได้ขอบบนของง่าม เราก็ดึงครับ ดึงยางมานะครับมารัด รัดเลยครับ รัดแบบนี้เลยนะครับ การรัดยางเนี่ยเรา จะรัดกี่รอบก็ได้ครับ เอาให้มันแน่นเอาที่เราสบายใจ พอเรารัดได้แล้วเราก็เอาสายคล้องแมสมาไว้งี้นะครับ แล้วก็วนทับเลยนะครับทับแบบนี้เลย ทับไป ปกติผมจะรัดอยู่ประมาณ ห้าหก รอบประมาณนี้นะครับเนี่ยเสร็จแล้ว พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเศษยางตรงนี้เราก็เอาเข้ารู แล้วก็ดึงไว้นะครับดึงไว้นะ ดึงไว้แล้วก็ดึงเชือก ใส่คล้องแมสให้ให้มันคล้องยางเนี่ย วนกลับไปครับมันก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมครับ พอมันเป็นเศษยางตรงนี้เราก็ตัดทิ้งครับ ตัดทิ้งได้เลยนี่ จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ไอ้เส้นตรงนี้มันก็จะอยู่บนพอดีเลยเห็นไหมครับ พอพลิกมาด้านนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองมัดอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็ตัดยางที่เหลือทิ้งไปที่มันโผล่ครับทิ้งไป นี่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงเส้นตรงเส้นเส้น mark มันก็จะอยู่ขอบบนของง่ามนะครับ นี่เห็นไหมครับด้านข้าง ด้านหน้ายางเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะ นี่ นะครับ เวลาดึงง่ามก็ดึงย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มัดยางง่ายๆครับไม่ยาก โอเคครับเรียบร้อยยี่สิบนัดนะ ประมาณนี้ เข้า สีดำ สีดำโอเคสีดำ